ดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวสไลม์ที่เราขายนะคะ ก็ถ้าใครสนใจทักมาได้นะคะ กระปุกละ25 บาทนะคะ 3 ออนค่ะ นี่นะคะประมาณ นี้ค่ะ เนาะ3 ออนนะคะ พร้อมกับฝาปิดนะคะ ปิดอย่างนี้เนาะ ค่ะ สูตรทางร้านเรานะคะ จะมีเป็นสูตรใสนะคะ สูตรใสแล้วก็สูตรคูณแล้วก็เป็นสูตรมุกค่ะ เป็นมุกนะแบบสีมุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูกันเลยค่ะ ค่ะ ตัวแรกก็จะเป็นเหลืองมุกนะ เป็นแบบนี้นะคะ ดูในกล้องถ้าไม่มุกก็ต้องขออภัยนะคะ แต่มันจะแบบมุกนะ ถ้าดูจริงๆอะค่ะ แต่ในกล้องมันสีแบบทำให้เหมือนเพี้ยนไปเลยอะเนาะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มกันค่ะ ถ้าเสียงไม่เข้ากล้องก็ต้องหาอภัยนะคะ แต่ถ้าจริงๆแล้วฟินนะ ฟินมากเลยนะคะ ถ้าเสียงเข้ากล้องแล้ว คนดูอาจจะฟินไปด้วยนะคะ อันนี้เป็นสีเหลืองมุกนะ เดี๋ยวมาดูความยืดค่ะ ยืดมากอ่ะ ยืดมากเลยอ่ะนะคะ เนื้อแน่นมากเลยนะ อันนี้แบบดูแบบมันแข็งๆเนาะ แบบทำให้แข็งนะ เวลาส่งไปรษณีย์อะค่ะเนาะ เดี๋ยวมาจิ้มกันอีกทีค่ะ ถ้าเสียงไม่เข้ากล้องต้องขออภัยนะคะ แต่ถ้าเสียงเข้ากล้องแล้วมันจะเยี่ยมมากเลยนะ เป็นสีเหลืองมุกนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปจะเป็นสีชมพูใสนะคะ อาจจะไม่ใสทีนะคะ เพิ่งทำสดๆร้อนๆเลยค่ะ แล้วเอามารีวิวเนาะ แต่มันก็แบบเหมือนใสแล้วนะ แต่มันไม่ใสดีอ่ะ เนาะ ยืดมากเนี่ย ดูนะคะ ใสมากเลย เดี๋ยวจะมาจิ้มให้ดูนะคะ ฟินมากเลยนะ ยืดก็ได้ดีนะนี่ โห ยืดได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะพอเราบรรจุใน กล่องนะคะ จะอยู่ยังไงเดี๋ยวเราจะมารีวิวกันค่ะ นี่นะคะทั้งสองตัวนะคะ เป็นสีชมพูใสและสีเหลืองมุกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบรรจุใส่ในกล่องกันนะคะอันนี้ให้ดูกันก่อนนะ ค่ะก็ประมาณนี้นะคะนี่ ประมาณนี้เนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะอันนี้ทดลองขายก่อนนะคะ แต่ถ้าขายดีเดี๋ยวจะทำมากกว่าเดิมนะแบบเหมือนสมมติตรงนี้หมดแล้ว มีคนมาสั่งก็ทำอีกค่ะบ๊ายบายอันนี้เป็นรอบหนึ่ง